สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ทางร้านพระบ้านพระบูชานำพระปิดตาชุดของขวัญเรืองแสงสามองค์รุ่นรวยแสนล้านปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าหลวงปู่หมุนทิตสีโลวัดบ้านจานจังหวัดศรีสะเกษไม่ได้ชมกันนะครับก็จะมีอยู่สีเขียวสีชมพูสีฟ้าฝังโค้ดตัวนะและก็ฝังตะกรุดสามกษัตริย์พระชุดนี้หลวงปู่อุดมทรัพย์ปลุกเสกที่วัดบ้านจานตั้งแต่ปีหกห้านะครับเราเปิดให้บูชาเป็นชุดชุดหนึ่งมีสามองค์ก็คือสีเขียวสีชมพูสีฟ้าชุดละห้าร้อยบาทเดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดกันเลยนะครับที่กล่องจะเขียนว่าพระปิดตารุ่นรวยแสนล้าน หลวงปู่หมุนทิตสีโลวัดบ้านจานจังหวัดศรีสะเกษพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าชุดของขวัญเรืองแสง กล่อง จะบรรจุอยู่สามองค์กล่องจะใหญ่หน่อยนะครับ เพราะใส่สามองค์อยู่ในนี้ องค์แรกจะเป็นสีเขียวด้านหน้าก็เป็นรูปของพระปิดตาตรงสะดือนี่จะเป็นฝังโค้ดตัวนะ ตรงสะดือนะครับ เป็นโค้ดตัวนะ ด้านล่างก็มีฝังตะกรุดสามกษัตริย์ อันนี้คือด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง ด้านบนนี่จะเขียนว่าหลวงปู่หมุนตรงกลางเป็นยันดวงด้านล่างจะเขียนวัดบ้านจาน ด้านข้าง โค้ดจะอยู่ด้านล่างนะครับโค้ดเลขไทย จะอยู่บริเวณด้านล่าง อันนี้ เรืองแสงสีเขียว องค์ที่สองเนี่ยจะเป็นสีชมพูเป็นเรืองแสงเหมือนกันนะครับ สีชมพู ตรงสะดือก็ ฝังโค้ดนะเหมือนกัน เป็นโค้ดตัวนะตรงสะดือ แล้วก็มีตะกรุดสามกษัตริย์ฝังไว้ ด้านล่าง อันนี้คือด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลังด้านหลังก็เหมือนกันครับรายละเอียดต่างๆเหมือนกัน ด้านข้าง มีโค้ดเลขไทยอยู่ด้านล่าง องค์ที่สองเรืองแสงสีชมพูองค์ที่สามจะเป็นเรืองแสงสีฟ้า ตรงสะดือก็เป็นฝังโค้ดตัวนะเหมือนกัน ด้านล่างก็ฝังตะกรุดสามกษัตริย์ เป็นสีฟ้า อันนี้คือด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลังด้านหลังรายละเอียดต่างๆก็เหมือนกันนะครับ ด้านข้าง โค้ดเลขไทยจะอยู่ด้านล่าง สีฟ้า บูชาเป็นชุดนะครับ ชุดละ ห้าร้อย บาทได้ สาม องค์ ถ้าใครสนใจติดต่อเบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม เก้า สี่ เก้า สอง สี่ ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม เก้า สี่ เก้า สอง สี่ หรือว่า Line ไอ ดี เป็น Line แอด แอท พี บี พี บี สี่ สอง แปด เก้า แอท พี บี พี บี สี่ สอง แปด เก้า ถ้าใครแอด Line แอดไม่เป็นให้สแกน คิว อาร์ Code ตรงหน้าจอนี้ พอสแกน คิว อาร์ Code มันจะขึ้นลิงก์ให้กดไปตามลิงก์ ลิงก์จะพาไปที่ Line แอดของร้านพระบ้านพระบูชาให้กดเพิ่มเพื่อน แล้วสามารถที่จะพูดคุยสั่งจองทาง Line แอดได้เลยง่ายทีเดียว ช่วงเวลาในการติดต่อที่สะดวกโทรได้ตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง สี่ทุ่ม โทรได้ทุกวันไม่มีวันหยุด และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของช่องพระบ้านพระบูชาเอาไว้ กดติดตามแล้วก็กดรูปกระดิ่ง รูปกระดิ่งจะเป็นการแจ้งเตือนเวลามีคลิปพระใหม่ๆลงไปแล้วจะเห็นก่อนใครๆ พระบางอย่างมีจำนวนน้อยมีจำนวนจำกัดถ้าเราเห็นก่อนแล้วเราสนใจมีโอกาสก่อน อย่าลืมกดติดตามกันไว้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ